Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า มาอยู่กับพัดลม L สาม หรือว่าเครื่องขุด asics นะครับพวก เอส สิบเก้า L ที ห้า Pro เอส เก้า อะไรพวกนี้ก็จะใช้พัดลมมาตรฐานเดียวกันเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นสองตัวซ้อนแบบนี้ใช่ไหมครับ เพียงจริงๆแล้วมันก็คือมันเท่ากันหมดแหละคราวนี้หลายคนอาจจะว่าเฮ้ยแล้วเราเลือกรุ่นไหนดีล่ะ นะครับว่าเลือกรุ่นไหนดีแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นว่าเลือกรุ่นไหนดีแต่ความรู้สึกผมนะผมขอแนะนำว่าพัดลมแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันภายในคล้ายๆกันนะครับภายในคล้ายๆกันอันนี้คือภายในของตัวพัดลมนะครับ จะมีตัวทุ่นเล็กใหญ่นั่นนะครับ มาเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่าแต่ละยี่ห้อนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นพัดลมพัง ยี่ห้อนี้ดูกันเอาเองนะครับว่า เป็นยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ายี่ห้อนี้ผมก็อ่านไม่ออกหรอกคอนเซ็ปต์ผมเดิมคือจบป หก แต่เสือกอยากทำเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับยี่ห้อนี้แต่ยี่ห้อนี้ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่ง ผมเป็นผู้ใช้งานมาเดี๋ยวแกะดูข้างหลังนะครับว่าข้างหลังเป็นยังไง เพื่อไปประกอบการตัดสินใจที่ใครจะเลือกซื้อนะครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ เป็นทองเหลือง เห็นไหมครับมันเป็นทองเหลือง ซึ่งบางรุ่นจะไม่เป็นทองเหลืองใช่ไหมครับนี่อย่างอันนี้เห็นไหมครับ จะไม่เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับไม่เป็นทองเหลือง อันนี้จะเป็นทองเหลืองแต่ ลูกปืนก็จะเล็กใบก็จะใหญ่รุ่นนี้คือข้อเสียคือเสียงดังมากนะครับ เสียงดังมากดังแบบ ดังเยอะเลยนะครับแต่ลมผมกล้าพูดเลยว่าแรงมากนะครับเพราะมันเป็นใบคล้ายๆใบใบเรือหางยาวนะครับแรงมากแล้วแต่ว่า ความแรงก็ต้องมาแลกกับ เสียงนะครับเสียงคือเสียงที่ดังอ่าผ่านไปนะครับยี่ห้อนี้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ และยี่ห้อที่สองนะครับที่เจอกันบ่อยๆอ่าเป็นยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับนี่ นะครับยี่ห้อนี้ นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ก็คือเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับเป็นพลาสติกไม่มีอะไรนะครับยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่ายี่ห้อนี้นะครับเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นใบรูปทรงประมาณนี้นะครับ เออพอมีพัดลมเล็กเออแบบนั้นไหมไม่มีไหม ไม่มีเอานี้ก็ได้นี่ให้เขาเห็นเนี่ยครับมันจะเป็นใบเล็กๆทรงเล็กๆเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้ไม่แพงนะครับไม่แพงก็พอใช้ได้ครับประมาณสามเดือนอายุการใช้งานประมาณสามเดือน ก็จะ เหวอหวาไปแล้วนะครับอันนี้ อีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อนี้ก็คือ คือสู้ใจขาดเหมือนกันครับเห็นใบไหมครับ อ่ามาแกะครับ เรื่องลูกปืนนะครับเราไม่สามารถไปแกะได้นะครับ เนี่ยเอายี่ห้อนี้ให้ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆ โอเคจะได้รู้กันว่า อ่า เป็นทองเหลืองไหมนะครับ โอ้ยแกะยากเหลือเกิน ผมขออนุญาตแกะครับ โอเค อันนี้เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เป็นทองเหลือง เป็นทองเหลืองข้อดีของทองเหลืองคือ มันจะไม่เกิดการหักแบบนี้นะครับนี่อาการหัก อาการหัก เอ่อ ปอนช่วยหยิบอันอันอันที่หักขาให้หน่อยเอออันนั้นนะมั้งหักขาเออ อ่าอันนี้ อันนี้แกะเอาออกมาดู เนี่ยครับมันจะหักเป็นพลาสติกตรงนี้ครับพลาสติกข้อเสียของมันก็คือร้อนแล้วมันก็จะหัก เกิดจากการเละเนี่ยครับ แต่ก็คือ มันถูกนะครับมันก็จะหักแต่ถ้าเป็นทองเหลืองก็จะทนนะครับทนความร้อน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีในการ เอา ดูแลพัดลมเครื่องขุดว่าทำยังไงต่อนะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องพัดลมมันก่อนมายี่ห้อต่อไปนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ลองไปประกอบการตัดสินใจตัวนี้ ก็ใบก็เสียงก็พอได้นะครับเสียงพอได้เลยแหละนะครับเสียงพอได้เลยแต่ก็เย็นนะครับมาดูนะครับ ว่ามันเป็นทองเหลืองไหมนะครับ เผื่อใครที่คิดกำลังอยากจะเปลี่ยนพัดลมจะได้เอาคลิปนี้ไว้เป็นการตัดสินใจว่าเอ้ยจะเลือกซื้อพัดลมยี่ห้อไหนดี เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นทองเหลืองอีกเช่นกันนะครับเป็นทองเหลือง ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ นะครับเป็นทองเหลือง นะครับ อ้าวผ่านไปนะครับ และอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ใครหลายคนอาจจะคุ้นตายี่ห้อนี้ใช่ไหมครับป้ายแบบนี้ยี่ห้อนี้นะครับอุ้ยไม่อันนี้ไม่ติดไม่เกี่ยว นี่ นะครับ อ่ะมาเราแกะกันเลยนะครับว่ามันเป็นพลาสติกไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นอะไร แกะนิดนึง นะครับเป็นพลาสติกนะครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่า รอบจัดนะครับแล้วก็เสียงไม่ถึงกระดังมากปานกลางนะครับปานกลางเสียงปานกลางแล้วก็ให้ความทนสูง ก็คือระยะประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ย ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องปลั๊กด้วยนะครับเรื่องปลั๊กตรงเนี้ย เนี่ยปลั๊กเนี้ยต้องระวังมันจะไหม้ครับปลั๊กชุดเนี้ยนะครับถ้ามีก็เปลี่ยนได้เลยครับอย่าปล่อยไว้นานเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวข้างในมันจะพังนะครับ เพราะว่าข้างในเขาจะมีแผงวงจรแบบนี้นะครับนี่ข้างในพัดลมเราจะมีแผงวงจรแบบนี้ นะครับเป็นแผงวงจร มันก็เลยถ้าเกิดว่าสายใดสายหนึ่งหลวมอ่ะแผงวงจรชุดนี้ก็จะมีอาการช็อตหรือว่ารวนนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ โอ้ล่วง ดังเนาะ สนั่นเลยนะครับ อ่านี่ครับยี่ห้อนี้ ผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับให้ดูแบบนี้แล้วกัน โอเคแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ทำไมมันกลับกลับหัววะ <laughs> โลโก้ อ่านี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ ดูใบด้านหน้าครับ ตัวนี้ก็ บอกเลยว่า พัดลมยี่ห้อนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับไม่ได้โฆษณาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพัดลมทุกยี่ห้อที่นำเสนอในคลิปนะครับ เป็นข้อเปรียบเทียบว่าผมใช้งานนะครับผมก็เลยอยากมาบอกต่อว่ามันเป็นแบบไหน ตัวนี้ นิ่มนะครับนิ่มในความรู้สึกผมว่ายี่ห้อนี้นิ่มมากนะครับใบก็แล้ว เสียงก็ไม่ถือว่า จัดจ้านอะไรมากนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันเลย เป็นทองเหลืองครับนี่ เป็นทองเหลืองนะครับ ซึ่งให้ความคงทนแน่นอน เรื่องราคาก็ลองไปเสาะหากันเอานะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เป็นทองเหลือง และเป็นอ่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำ ให้ใช้พัดลมตัวนี้นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับตัวเนี้ยรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครเจอให้ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับ เสียงเบากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพัดลมทั่วไป ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย จะไม่ค่อยเคยเห็นกันเท่าไหร่ นะครับ แต่ ดูให้ดีนะครับดูให้ดี อย่าซื้อแบบ ไม่คิดว่าเอ้ยมันมันเหมือนกันมันจะมีอยู่รุ่นนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูมันจะมีเหมือนกัน ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้ต้องเอาตัวใหม่ให้ดูเพราะ มันเป็นยี่ห้อตัวใหม่ ที่เราสั่งมา เห็นไหมครับ ดูให้ดีนะครับ มันมีสองรุ่นนะครับมันมีสองรุ่น นี่ครับมันมีสองรุ่นนะครับ ให้สังเกตด้านหลังไว้นะครับสองรุ่น รุ่นนี้ ก็ทนเหมือนกันนะครับเป็นลูกปืนเหมือนกันทนนะครับก็ทนและเสียงเบา แต่ราคาถูกลงมานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับดูให้ดีนะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้คือราคาที่ถูกตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับดูซี่ด้านหลังนะครับ ดูซี่ด้านหลัง ซี่จะไม่เหมือนกันนะครับให้ดูซี่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ และรุ่นก็คือ Q ตัวนี้จะเป็น Q ใช่ไหมครับเป็น Q คิว ดับเบิลยู อี หนึ่งสอง ศูนย์สามแปด เอ็น เอ็ม ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ ซี หนึ่งสองหนึ่งสอง ดี อี นะครับ อ่าตัวนี้ผมขออนุญาตวางนะครับไม่ต้องแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะแกะให้ดูตัวนี้ความพิเศษคือเสียงเงียบอย่างที่ผมบอกนะครับและให้ดูใบด้านหน้า นะครับดูทรงนะครับดูทรงของเขา กับใบด้านหน้านะครับจะไม่เหมือนกับพัดลม ทั่วไปนะครับไม่เหมือนพัดลมทั่วไป ที่เราเห็นเห็นใช่ไหมครับนี่ครับจะไม่เหมือน จะไม่เหมือนกับพัดลมพวกนี้ใช่ไหมครับนี่แบบนี้ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับนี่ไม่เหมือนนะครับคือด้านนี้จะเป็นหลุมลงไปนะครับเป็นหลุมให้ดีครับนี่ผมจะเห็นดูว่ามันเป็นหลุมนะครับ และความพิเศษนะครับที่ผมชอบสุดคือ เสียงเงียบสอง ลูกปืนจะใหญ่ไปไหน นะครับลูกปืนภายในจะใหญ่ไปไหนมาผมแกะให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะว่าเฮ้ย โกหกหรือเปล่าเสียงเงียบหรือเปล่าลูกปืนใหญ่จริงหรือเปล่า จะใหญ่ไปไหน อันนี้ผมจะระบีป้ายไว้นะครับตอนสมัยเอ่อตอนนั้น ตอนนี้ยังไม่ได้เอามา modify ใหม่นะครับเดี๋ยวจะเอาออกมา modify เป็นรุ่นที่ลูกปืนใหญ่ที่สุด ในบรรดาเครื่องนะครับที่ผมเจอมานะครับ เห็นไหมครับแกน แกนใบพัดลมนะครับให้ผมหยิบพัดลมใบขึ้นมา นี่ครับ อันนี้คือพัดลม ทั่วไป ที่กองกองอยู่ครั้งตอนแรก อันนี้แกนพัดลม ตัวที่ผมแนะนำนะครับตัวนี้ที่แนะนำ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนของพัดลมทั่วไปนะครับที่ตัวแรกๆที่ผมแนะนำให้นะครับที่แนะนำให้ดูนะครับตัวแรก เห็นลูกปืนไหมครับ อันนี้เห็นลูกปืนไหมครับ เห็นไหมครับ ถามว่ามันจะใหญ่ไปไหนนะครับมันจะใหญ่ไปไหน อ่ามันจะใหญ่ไปไหนนะครับ เป็นลูกปืนเท่ากับลูกปืนลอกเบ็ดเลยนะครับ แล้วเสียงผมบอกเลยว่าเงียบเบากว่าพัดลมปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปหาดูนะครับยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ อย่าสับสนนะครับ อย่าสับสน ดูให้ดีนะครับมันยี่ห้อเดียวกัน นะครับ แต่ซีรีส์รุ่นมันจะไม่ตรงกันนะครับ อย่าสะสมไอ้อย่าสับสนนะครับเดี๋ยวจะมาว่าผมเฮ้ยมึงหลอกกูนี่หว่าพัดลมลูกปืนมึงไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพัดลมนะครับ หน้าพัดลมก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ดีที่สุดนะครับตั้งแต่ผมทำเครื่อง ASICS มานะครับ แล้วก็ประกอบซ่อมพัดลมทำโมลมอะไรพวกนี้ ก็จะตัวนี้ดีที่สุดก็เลยมาแนะนำกันนะครับว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนพัดลม ในช่วงที่จะใกล้อากาศร้อนนะครับก็แนะนำรุ่นนี้แล้วกันยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับใครที่อยากจะซื้อพัดลมใหม่ก็ลองหาซื้อได้นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเพชรเด่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปวิธี ถนอมพัดลมที่ใช้งานเกินสามเดือนไปแล้วเราจะทำยังไงให้พัดลมอยู่ต่ออีกสัก สองเดือนสามเดือนหรือ ได้อีกหลายๆเดือนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ